สวัสดีครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการยกหัวเก๋งนะครับ ครับเริ่มต้นนะครับเราจะต้องทำการเปิดกระจังหน้าด้านหน้ารถนะครับโดยการ เปิดที่สวิตช์ มือเปิดที่อยู่ตรงด้านข้างประตูคนขับตรงนี้นะครับก็ดึงมาให้มีเสียงแก๊กครับ สำหรับรถ แอล พี จี อาร์ เอส Series ตัวนี้นะครับเวลาที่เราจะยกหัวเก๋งเนี่ยเราจะต้องเปิดกระจังหน้าแล้วก็เปิดแก้มด้านข้างทั้งสองข้างด้วยนะครับไม่งั้นเวลาที่เรายกหัวเก๋งแล้วตัวแก้มเราจะเสียหายนะครับ เปิดแบบนี้นะครับเปิดออกไปด้านข้างทั้งสองข้างเลยนะครับ แบบนี้ครับ ครับที่แก้มด้านข้างทั้งสองข้างนะครับก็จะมีตัวมือหมุนนะครับแฮนเดิลตัวนี้ นะครับ กับตัวนี้ นะครับ ก็จะเอามาใช้นะครับแล้วเราก็จะประกอบกันนะครับสำหรับใช้ร่วมกันกับตัว ข้องออีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับการยกหัวเก๋งครับ ที่ด้าน ด้านซ้ายนะครับตรงบังโคลนด้านซ้ายของตัวรถเนี่ยเราจะมีวาล์วนะครับสำหรับเปิดปิดตัวปั๊มยกหัวเก๋งนะครับแล้วก็จะมีปุ่มสำหรับตัวยกหัวเก๋งนะครับสำหรับตัววาล์วเนี่ยครับเราจะหมุน ไปทางทวนเข็มนาฬิกาให้สุดนะครับมันจะเป็นตำแหน่งที่เราต้องการจะยกหัวเก๋งขึ้น นะครับส่วนตำแหน่งที่ หมุนมาด้านซ้ายสุดตัวนี้จะเป็นตำแหน่งสำหรับการเอาหัวเก๋งลงนะครับอันนี้เราต้องการยกหัวเก๋งขึ้นนะครับเราก็จะใช้ ตัว ด้ามตัวนี้ของเรานะฮะใส่เข้าไปครับ นะครับแล้วก็หมุนไปทางขวาครับ แบบนี้ อ่าหมุนไปทางขวานะครับ เรียบร้อย ครับข้อควรระวังนะครับในการ ยกหัวเก๋งเนี่ยนะครับก็คือตัวแรกนะครับเราควรจะตรวจนะครับว่าใน หัวเก๋งของเราเนี่ยมี ตัววัสดุหรือว่าเครื่องมืออะไรที่จะหล่นลงมาตอนที่เรายกหัวแล้วกระแทกโดนกระจกแตกด้วยนะครับอันนี้คือตัวที่สำคัญเลยตัวที่สองนะครับก็คือว่าเวลาที่เรายกหัวเก๋งนะครับเราจะไม่อนุญาตให้ไปยืนด้านหน้ารถนะครับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่จะ โดนหัวเก๋งทับได้บาดเจ็บนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับก่อนการยกหัวเก๋งก็คือสายลมนะครับของหางทั้งสองเส้นลักษณะนี้เราจะต้องปลดออกก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นตอนที่เรายกหัวเก๋งเนี่ยมันก็จะ เกิดความเสียหายกับตัวสายลมของเราได้รวมทั้งสายไฟหางด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีสายไฟหางเก็บไว้อยู่ตรงนี้นะครับเราก็ต้องถอดออกก่อนนะครับ ครับแล้วก็ประตูรถทั้งสองข้างนะครับก่อนการยกหัวเก๋งก็ควรจะปิดให้เรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับการยกหัวเก๋งนะครับเมื่อเรายกแล้วเนี่ยเราจะต้องยกให้อยู่ในตำแหน่งที่ขึ้นสุดแบบนี้นะครับ แล้วก็หากเราต้องการที่จะเข้าไปทำงานนะครับภายในห้องเครื่องหลังจากที่ยกหัวเก๋งแล้วเนี่ยสแกนเนียนะครับจะมีอุปกรณ์พิเศษอีกหนึ่งตัวเราเรียกมันว่า cap strut นะครับหรือว่าเป็นเหล็กสำหรับค้ำหัวเก๋งนะครับเพื่อความปลอดภัย นะครับในการทำงานภายใต้หัวเก๋งที่ถูกยกขึ้นนะครับ ครับในขั้นตอนการนำหัวเก๋งลงนะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนตำแหน่งวาล์วไปในตำแหน่งที่จะลงหัวเก๋งก่อนนะครับโดยเราจะบิดวาล์วกลับมาอยู่ในตำแหน่งด้านซ้ายมือนะครับแบบนี้นะครับ หลังจากหัวเก๋งลงเรียบร้อยแล้วนะครับวาล์วสำหรับปั๊มยกหัวเก๋งจะต้องอยู่ในตำแหน่งหัวเก๋งลงเสมอนะครับ ครับส่วนด้านหลังนะครับก็เราก็จะดูตัวกลไกล็อกหัวเก๋งตรงนี้เข้าตำแหน่งเรียบร้อยทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับ